เราก็จะมาทราบนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรตัวแรกเลยในการต้านเชื้อนะครับต้านเชื้อหวัดต่างๆเพราะว่าจะมีสรรพคุณที่หนึ่งก็คือต้านเชื้อหวัด แก้นะครับลดอาการปอดอักเสบนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแก้แก้หวัดแก้ไข้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยท่านผู้ชมก็คือตัวแรกก็คือนะครับฟ้าทลายโจรท่านผู้ชมฟ้าทลายโจรอันนี้ก็คือต้นสดๆที่โจทำให้ดูนะอ่ะนี่ดูได้เลยนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า เป็นสมุนไพรสรรพคุณที่มากด้วยคือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดอาการอักเสบของปอด และนะครับต้านเชื้อหวัด แก้ไอแก้ไข้ ได้อย่างชะงัดนักแล โจก็จะมาพูดถึงว่าถ้าการใช้นะครับวิธีการใช้นี่เราไปที่ร้านขายยานี้เราก็จะเจอมากมายท่านผู้ชมก็คือนะครับเป็นแคปซูลอ่าเป็นแคปซูลยังไงก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับก็จะกินวัน มันจะกินสี่มื้อถ้าเป็นผู้ใหญ่นะก็คือเช้ากลางวัน นะครับเช้ากลางวันแล้วก็เย็นแล้วก็ก่อนนอน ครั้งละประมาณสามแคปซูลนะครับก็คือกินอยู่ประมาณสิบสี่วันท่านผู้ชมกินอยู่สองอาทิตย์นะครับยังไงก็คือเป็นวิธีการกินแต่ถ้าเป็นเด็กก็คืออายุสี่ปีถึงสิบเอ็ดปีท่านผู้ชมก็คือกินมันแบบแคปซูลเนี้ยวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้น แล้วก็กินแค่สิบวันอันนี้คือของเด็กนะครับ เราก็มาทราบวิธีการกินแบบแคปซูลแล้วสำหรับนะครับชนิดแรกก็คือฟ้าทลายโจรท่านผู้ชมดูที่จอได้เลยอ้าวชนิดต่อไปก็คือ ต้านนะครับแก้หวัดนะครับแก้หวัดลดอาการไอลดอาการไข้ทุกชนิดท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไข้ทับฤดูไข้มาลาเรียนะครับลดอาการไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ท่านผู้ชม ก็จะมีสรรพคุณที่มากมายสำหรับนะครับเกี่ยวกับสมุนไพร ลูกใต้ใบอ่ะอันนี้คือต้นสดอ่ะสมุนไพรชนิดที่สามนะครับสมุนไพรชนิดที่สามคืออะไรท่านผู้ชมก็คือ พลูคาวและคาวตองดูที่จอเลยนะครับ
ตากล้องแล้ว
พลูคาวและคาวตองเนี่ย
ไอ้
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่มากด้วยนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเกี่ยวกับปอดของเราลดนะครับแก้อาการปอดติดเชื้อ แบบเฉียบพลันและก็แบบรุนแรง แล้วก็เป็นสมุนไพรที่นะครับต้านการติดเชื้อและบำบัดในการติดเชื้อ ไข้หวัดแบบเฉียบพลันเสียด้วยนะครับมีอาการแก้ไข้หวัดใหญ่ นะครับอันนี้ก็คือสรรพคุณของ ผักคาวตองหรือพลูคาวท่านผู้ชมเอา สามชนิดแล้วนะครับชนิดที่สี่ก็คือ เหงือกปลาหมอท่านผู้ชมเหงือกปลาหมอนี่ก็เกี่ยวกับอาการนะครับบำบัดรักษาอาการปอดติดเชื้อนะครับเกี่ยวกับโรคปอดเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับไข้หวัดนะครับในการที่ลดไข้ ได้อย่างชะงัดนักแลเกี่ยวกับ เหงือกปลาหมอนะครับ การติดเชื้อ ติดเชื้อแบบเฉียบพลันและก็แบบรุนแรงด้วยติดเชื้อหวัด และอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมตัวสุดท้ายเลยดูที่จอก็คือนะครับสมุนไพรหนุมานประสานกายสมุนไพรหนุมานประสานกายเนี่ยมีสรรพคุณก็คือเกี่ยวกับ ลดอาการเกี่ยวกับปอดติดเชื้อนะครับแล้วก็แก้หวัดแก้ไข้นะครับบรรเทาอาการไอนะครับไอกรนแล้วก็มีอาการติดเชื้อแบบรุนแรงเกี่ยวกับ โรคหลอดลมอักเสบนะครับเกี่ยวกับโรคหายใจของเรา สมุนไพรหนุมานประสานกาย นี่แหละเป็นอะไรที่มากมายสำหรับวันนี้ในการที่เราจะไปต้านเชื้อไข้หวัดนะครับแล้วก็ เชื้อไวรัสต่างๆนะครับ แล้วก็ปอดอักเสบได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรห้าชนิดที่โจพูดไป ชะงัดนักแลเลยครับวิธีการใช้นะท่านผู้ชมเราก็จะมาใช้กันเลยนะว่าถ้าเราเอาสดๆของสมุนไพรฟ้าทลายโจรดูที่จอเลยเราจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบในการที่จะไปต้มรวมกันกับสมุนไพรอื่นๆสมุนไพรชนิดที่สองนะครับก็คือสมุนไพรลูกใต้ใบท่านผู้ชมสมุนไพรลูกใต้ใบนี้ถ้าเป็นแห้งเราจะเอาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม อ่ะถ้าสดเราจะเอาเท่าไหร่ถ้าสดเราจะเอาประมาณสิบห้าอ่าถ้าสดเราจะเอาสิบอ่าสามสิบกรัมถึงหกสิบกรัม นี้ก็คือสดนะครับ สมุนไพรชนิดต่อไปก็คือสมุนไพรผักคาวตองนะท่านผู้ชมสมุนไพรผักคาวตองนี้ถ้าแห้งเราจะเอาสิบอ่าสิบห้าถึงสามสิบกรัม ถ้าสดเราจะเอาสามสิบถึงหกสิบกรัมอันนี้คือใช้ทั้งต้นเลย สมุนไพรชนิดต่อไปก็คือนะครับสมุนไพร เหงือกปลาหมอสมุนไพรเหงือกปลาหมอนี้ถ้าเราเอาแบบแห้งนะครับคือเอาทั้งต้นเลยท่านผู้ชม สิบห้าถึงสามสิบ กรัมนะครับไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกผลนะครับก็คือทั้งห้า ถ้าเราเอาแบบสดก็ สามสิบถึงหกสิบ กรัม เราจะไปต้มรวมกันเลย สมุนไพรชนิดสุดท้ายนะท่านผู้ชมในการวิธีการนำไปใช้ก็คือสมุนไพรหนุมานประสานกาย สมุนไพรหนุมานประสานกายนี้เราจะเอาประมาณสักเก้าใบ ใบสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะเอาสมุนไพรห้าชนิดในการที่เราจะต้ม เอาละ น้ำที่เราจะต้มนะท่านผู้ชมเราจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตร ในการต้ม เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว ตอนเช้าหนึ่งแก้ว ตอนเย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็ตอนเที่ยง คือสามมื้อเลยท่านผู้ชม ครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว กินขณะอุ่นๆ กินหลังอาหารได้อย่างชะงัดนักแลสิบอกติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพร ก็คือสมุนไพรฟ้าทลายโจร สมุนไพรลูกใต้ใบ สมุนไพรผักคาวตอง สมุนไพรเหงือกปลาหมอ และสมุนไพรหนุมานประสานกาย ในการแก้โรคติดสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านปอดอักเสบ และบำบัดเกี่ยวกับรักษาผู้ติดเชื้อนะครับ และก็เกี่ยวกับปอดอักเสบได้แบบเฉียบพลัน และก็เรื้อรังด้วย ต้านไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ต้านเชื้อไวรัสได้อย่างลงตัว ชะงัดนักแลสิบอกให้